หน้าตาน่ากลัว
หน้าตาน่ากลัวยังไงคะ
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยน่ากลัวมาก ไหนพี่ปั้นกับน้องปิ๊งไหนผีอันไหนน่ากลัวกว่ากันไหนลองดูสิคะ ไหนจีจี้ โอ้ยน่ากลัวสองคนเลย น่ากลัวมากค่ะ
และสีตาเป็นแบบนี้ แล้วคอมันอ่ะถ้าเป็นไส้เป็นกระสือก็ได้นะ เผื่อมันกัดคน น้ำตาผมและ
อันนี้คืออะไรนะคะลูกเดี๋ยวพี่เรา
คือผี
ผีเหรอหนูเคยเห็นเหรอคะ
เคย
ผีเป็นยังไงคะ
ผีแบบ หน้าแบบว่าน่ากลัวมากหน้าเป็นอย่างนี้
เป็นยังไงคะ
เป็นแบบน่ากลัวมากนี่
หนูน่ากลัวจริงไหมคะลูก แล้วยังไงอีกไหนเล่าให้มีฟังต่อได้ไหมหนูเจอที่ไหนคะลูก
เจอ ที่ร้านเขามีงาน แต่งผีด้วยนะ และแต่งหน้าด้วยเอฟเฟกต์เป็นลายผี
โอ้จริงเหรอ
ผีตัวตลกหรือว่าผีไส้กระสือก็ได้
แล้วหนูกลัวไหมคะเวลาหนูเจอ
เวลาหนูเจอคนแต่งหน้าไว้และคนเขาไม่หลอกหนูและหนูจะกลัว
กลัวไหมคะ
กลัวแต่ว่าไม่ใช่ หน้าจริงนะหน้าปลอมเฉยๆเขาทำมาตกแต่งให้สวยเขาไม่ตกแต่งมาให้เป็นลายผี
อ๋อเขาเป็นตกแต่งลายผีเฉยๆเหรอคะแล้วหนูเคยเจอผีจริงๆไหมคะ
ถ้าเราในป่าอาจจะเจอผีจริงก็ได้
เพราะว่าผีอยู่ไหนคะ
ไปอยู่ที่ป่า
ผีอยู่ในป่าเหรอคะ อ๋อผี อะไรติดคอ แล้วมีอะไรอีกคะเกี่ยวกับผีไหนเล่าให้มีฟังหน่อยได้ไหมคะ
อาจถ้าสเน็กอยู่ในป่าอะ แล้วผีมันจะกัดสเน็กไว้
ฮะจริงเหรอผีไม่กลัวสเน็กเหรอคะ
ไม่กลัว
วันไหนพี่ปั้นไปนั่งเล่าเรื่องผีให้มีฟังหน่อย
แม่
ประสบการณ์เจอผีของพี่ปั้น
ผียายแก่ ผียายแก่ว่ามันทำให้เรา หน้าตาน่ากลัว
หน้าตาน่ากลัวยังไงคะ
เดี๋ยวนี้
เฮ้ยน่ากลัวมาก ไหนพี่ปั้นกับน้องปิ๊งไหนผีอันไหนน่ากลัวกว่ากันไหนลองดูสิคะ ไหนจีจี้ โอ้ยน่ากลัวสองคนเลย น่ากลัวมากค่ะ
และต้องออกตี 3
จริงเหรอ
ถ้าเราอ่ะ
ใช่
ห้ามไปจับปากเราเผื่อมันกัดมือเรา เพราะว่ามันอยู่นิ่งมากโอเค
แล้วก็เป็น
ตามบ้านแล้วเพราะว่ามันเป็นกระสือเฉยๆกระสือก็คือกระสือมันมีไฟแวบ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 ด้วย
จริงเหรอ
ใช่
หนูเคยเห็นหรือเปล่าคะ
เพราะว่า เพราะว่า ทำไมเป็นอย่างนี้
แล้วเขาไฟเข้ามาจากไหนอะคะลูก
ถ้าเรานอนอ่ะถ้าถึงตี 3แล้วมันจะออกตอนตี 3
อ๋อแล้วตี 4มันออกไหมคะลูก
แม่ถ้าเรานอนฝันว่าผี
ใช่
แล้วเราได้เห็นผีเต็มเกง เดินว่าไม่มีลำตัวมีแต่ขา
หนูเจอที่ไหน
หนูแม่พี่ฟิวอ่ะถ้าหนูดูเรื่องกระสือหนูลิ่งกลัวเลยพี่ฟิวทำไมต้องหาน้องดูน้องกลัว
มา
แล้วน้องกลัวน้องไปดูกับเขาทำไมอ่ะ
โอเคฟังผม ตามผมพูดด้วยไม่ให้ผมพูดด้วย
ได้ฝึก
เดี๋ยวกระสืออ่ะกระสือมันบินแบบเนี้ยฟิวฟิวฟิวแบบเนี้ย
แล้วเขาจะมีไส้
และแต่มันก็น่ากลัว
แบบไม่ใช่ของคนนะของกระสือ
โหน่ากลัวมากเลยค่ะลูก
เพราะว่าถ้าเรา ที่ฟิวเรียกน้องมา ถ้าน้องไม่อยากยอมก็ดูอันอื่นไป
เนี่ยถ้า กระสือมันเป็นกระสือกระสือมันออกตี 3ไปด้วยถ้าเรานอนมันออกตี 3แต่ระวังออกตี 3นะ
เพราะว่า ถ้า หรือว่ามามี่ลงเล็กอาจจะกัดคนด้วยแล้วเพราะว่ามามี่ลงเล็กก็เป็นมามี่ลงเล็ก
ฮักกี้ก็ฮักกี้มีได้ไหลก็มีได้ไหล
เธอเนี่ยฮักกี้วักกี้อย่างตัวใหญ่เลยเขาเหยียบคนเลย
เนี่ย
เขาเหยียบคนเลยนะ
แล้ว
เขาเหยียบตั้งตัวใหญ่
แล้วฮักกี้วักกี้เกี่ยวอะไรกับกระสืออะคะลูก
เขียวแบบเฉยๆไม่ได้เขียวจริงนะ
จริงเหรอ
แต่ว่าลูกเกมมันสู้ฮักกี้ได้ไหม <gasps> แต่ทำได้ไงอะ
เรื่องผีกระสือแล้วมีผีอะไรอีกคะ
มีผีกระถัง
มีผีกระถัง
เฮ้ย
ผีอะไรอีกครับลูก
ผี
ยายแก่
อ๋อแล้วมีผีอะไรอีกคะ
ถ้าเรานอนอยู่แล้วเรา
ไม่เจ็บหน่อยเจ็บ
กอดตุ๊กตาถ้าเราเห็นผีมันอยู่ในแบบหน้าผี
เฮ้ย
แล้วตุ๊กตามันขยุบเอง
มันออกตี 3
ตุ๊กตาขยุบเองเลยเหรอ
ใช่
โอ้น่ากลัวมาก แล้วเวลาเจอผีต้องทำยังไงคะ
เขาพูดบอกว่าตอนเมื่อกี้หนูดูเลยคือแบบพูดหยุดหยุดหยุดลูกกิ๊กหยุดก็ได้หยุดปุ๊บ
ผีก็อยู่เลยเหรอ เวลาเจอผีต้องทำแบบนั้นเหรอคะลูก
ค่ะ
อ่ะพี่เปิ้ลเวลาเจอผีทำยังไงครับ
พี่มาเท่านี้ฟึบ
เธอเพราะว่าตุ๊กตามันขยุบแบบนี้มันจะไม่หยุดทันทีมันมัวแต่ขยุบ ถ้าก็พูดหยุดหยุดมันไม่ มันได้ขยุบอยู่ดีหยุดหยุดตั้งนานเขาได้ขยุบ
จริงเหรอวันนี้ตกใจมาก
กระสือมามันทำให้คอมันออกได้
จริงเหรอแล้วตัวเขาจะอยู่ที่ไหนอะครับลูก
ตัวเขามันอยู่ที่พ่อแม่
อ๋อ
ถ้ากระสือไปเดือดเลือดเสร็จแล้วมันก็กลับมาใส่คอเหมือนเดิม
อ๋อกระสือไปเดินเล่นเสร็จแล้วก็กลับมาใส่คอเหมือนเดิมเหรอ
ใช่
แล้วกระสือกินอะไรเป็นอาหารคะ
เป็นคน
เส้นเลือด
ใจหมดถ้า เราอ่ะ ถ้า
เอ้
กระสืออ่ะ
ยเราไม่ได้เกมเราต้องกันเถอะ
ถ้า กระสือมันอยู่หัวอยู่แล้วเขาจะออกมา
ใช่แล้วเป็นคู่ถูกมันออกมาจริง
อืม แล้วเราเอาอะไรสู้กับกระสือได้บ้างนะคะลูก
ไม่ได้กระสือมันทำให้กัดคอสือดูดเลือดได้
อืม
แม่
ถ้าเรา
ถ้าเราเจอผีไอ้แก่มันบินได้ไหม
อืมมีไม่รู้มีไม่เคยเจอน้องปันเคยเจอหรือเปล่าครับ
แม่ถ้า
นี่ก็ไม่เคย
นกผีมันอาจจะมีเลือดไหลตรงตาและปีกมันหัก
นะเขารู้นะ
แล้วมันจะบินมาปีกแบบนี้
อ๋อ อันนี้คือผีอะไรนะคะ
ผี
ผีกระถัง
ใช่ ผีกระถัง
ผี
น่ากลัว
นี่ผีกระถังไหม
แล้วมันบินยังไง
แม่ขอดูหน้าหน่อยหน้าน่ากลัว
แม่แล้วมันบินแบบนี้นะแล้วมันจะเขาจะบินแบบนี้
แม่ขอดูหน้าโอเคจบเดี๋ยวขอดู
อืม